สวัสดีครับพี่ลำคางครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ป่วยนะฮะที่ตอนนี้อาการก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังเป็นอยู่แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ก็คือวัณโรค
ค่ะ
ครับ อาการที่เป็นอยู่ตอนแรกๆเนี่ยคือเป็นยังไง
แรกๆเลยเป็นไข้หวัดแล้วก็แบบปวดหัวตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเลย ก็ไป
ปวดหัวตัวร้อน คือเราไม่ทราบมาก่อนใช่ไหมว่าเราไม่ได้
ไม่ทราบมาก่อน
ครับ
ค้างอายุเท่าไหร่ฮะค้าง
51 ปีแล้วค่ะ
51 ปีเมื่อก่อนก่อนที่จะป่วยเป็นวัณโรคน้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 52 53
52 53ซึ่งก็ถือว่า ตัวใหญ่พอสมควรนะฮะแล้วมีน้ำหนักตัวเยอะเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะถ้ารูปร่างขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น้ำหนักตัว52
ค่ะ ค่ะ
53กิโลเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วแต่วันหนึ่งนะฮะวันหนึ่งพอมารู้ว่าตัวเองเป็นวัณโรคนะครับ
ค่ะ
อาการที่หนักที่สุดเนี่ยนะฮะคือเป็นลักษณะไหนฮะ
อาการที่หนักที่สุดก็ตอนที่มาทานยา PB ก็คือจะยิ่ง เวียนหัวแล้วก็แบบ
ผืดผอม
พออืดพออมคือลุกไม่ได้เลย ก็คือตอนนั้นคือลุกไม่ได้เลย ตอนที่ทานใหม่ๆจ้ะ
คือมีอาการวิงเวียนอยู่ตลอดเวลา นะครับ
คิดว่าตายอย่างเดียว
ตายแน่ๆเลย
คือไม่มีเริ่มไม่มีแรงทานอาหารก็
โอ้
ไม่มี
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็คือนอนติดอยู่กับพื้น บางคนก็บอกว่าเหมือนเอาวาดแล้วก็วาดภาพแล้วก็ไป
อ๋อ ครับ
คือว่าไปกับพื้นเลย
วาง นั่นแหละ
อืม
ว่าอย่างนั้น
นั่นแหละ
ครับ
โอ้โห
แล้วยังไงครับถึงวันนี้ถึงมานั่งมาคุยกับผมได้กับคุณอาม่าได้
ผมก็แปลกใจคุณผู้ชมครับ
ก็ พอดีน้องๆกับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ครับ
คุณฝันน่ะน้องอ้อมกับคุณฝันเอาไบโอไลท์มาให้
น้องอ้อม
น้อง
ทาน
คุณฝัน
อ้อมนี่คือญาติ
ค่ะเป็นน้องสาว
อ๋อเป็นน้องสาวเลย
เป็นน้องสาว
ค่ะก็ 7 วันก็เริ่มทานข้าวได้เยอะขึ้นอะไร
ว่า
7 วัน
อย่างเงี้ย
อุ้ย
7 วันนะคะเริ่มทาน
ครับ
ตั้งแต่วันที่คุณพี่คำค้างบอกผมว่านอนอยู่กับ
ข้าว
ครับ
พื้นเหมือนวาดภาพไว้เลย
ครับ
เรียบๆเลย
ครับ
นั่นแหละ
แล้วพอใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์ไปแล้ว
จ้ะ
7 วัน
จ้ะ7 วันก็เริ่มทานเริ่ม
เริ่มที่จะ กลับมาทานอาหารได้
ใช่
โอ้โห
โอ้
จากที่2ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอหมอนัด ไปหาอีกแล้วก็ไปนอนที่โรงพยาบาลอีก
ครับ ครับ
ไปนอนอีกเป็น20 กว่าวันนะ
ตอนที่เป็นนอนนั้นคุณหมอได้ตรวจซ้ำไหมครับว่ายังมีเชื้อ ไอ้เจ้าวัณโรคเนี่ยแทรกซ้อนอยู่เยอะไหม
ตรวจอยู่ ตรวจ
ตรวจแล้วผลเป็นไงครับ
ก็แบบก็ยังมีอยู่ช่วงนั้น
ยังมีอยู่บ้างแต่น้อยกว่าเดิมไหมครับ
ยังมีอยู่ ก็น้อยน้อยกว่าครั้งสุดท้ายที่ไปตรวจไม่เจอจ้ะไปตรวจแล้วไม่พบค่ะ
อ๋อผล อืม ครับ
ก็ถือว่าโชคดีตอนนี้คุณพี่ค้างน้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น ครับ
ณตอนเนี้ยที่นั่งอยู่กับผมเนี่ยครับ
ณตอนนี้ คิดว่าจะ40ได้แล้วมั้ง
จะ40 กิโลจากเดิมตอนที่ป่วยหนักๆคุณ
32 33
ผู้ชมครับ 32 33 แต่ตอนนี้หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์ไปแล้วนะครับน้ำหนักตัวขึ้นมา
ครับ
เกือบ40 โล
ครับ
โอ้โหแสดงว่าแล้วจากการที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าไม่พบนะครับไม่พบเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะฮะเหมือนได้ชีวิตใหม่รู้สึกไหมครับว่าตัวเองเหมือนเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่
ค่ะ ค่ะ จะ นั่นเชียวคือแบบว่ายังไงตอนแรกก็คิดว่าไม่รอดแน่ๆ
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
ดิฉันก็อยากฝากว่าถ้าใครเป็นโรคนี้เป็นโรควัณโรคหรือว่าเป็นโรคอื่นๆก็ได้ค่ะทานไบโอไลท์ค่ะ
ครับ
จะได้สุขภาพดีค่ะ
ทานไบโอไลท์เลยนะครับ
ค่ะ